สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุน และเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน ความรักช่วงนี้เป็นยังไง ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรกเป็นพลังงานการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอกัน หรือเป็นพลังงานการที่มีคนที่คอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูล คอยสนับสนุนกับชาวธาตุลมก็ได้นะครับ มีพลังงานการที่เป็นพลังงานการหลุดพ้นการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณ ผลวิบากกรรมใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้น มีพลังงานไพ่ความอึดอัด ความไม่สบายใจ หรือมีพลังงานการที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกของคุณไม่ได้ ทำไมยังถึงยังเอาใครสักคนหนึ่งออกจากความรู้สึกไม่ได้ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่มีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานของไพ่คนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษ หรือการเรียนรู้ในช่วงนี้ของคุณก็ได้นะครับ คุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้ว เรียนรู้ได้ไว เรียนรู้ได้เร็ว คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้ก็ได้ ความมีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาของคุณมีพลังงานการรอคอย การเฝ้ารอสองไม้เท้าเป็นพลังงานการที่คุณมองถึงอนาคตในวันข้างหน้าของคุณก็ได้นะ กับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะปล่อยไม้เท้าหนึ่งไปแล้ว กับคนที่ไม่เคยเห็นค่า กับคนที่ไม่เคยสนใจคุณถือไม้เท้าของคุณก้าวสู่วันใหม่ ก้าวสู่เส้นทางเดินใหม่ของคุณ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟ คนที่มีความ active คนที่มีความขยัน คนที่มีความมุมานะในเรื่องการงานของคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดหรือการกระทำของคุณก็ได้นะ เป็นคนที่มีความทะมัดทะแมง ความเอาใจใส่ ความดูแล ถ้าคุณได้รักใครสักคนหนึ่ง คุณพร้อมที่จะทุ่มเท คุณพร้อมที่จะดูแล คุณพร้อมที่จะปกป้องกับคนที่คุณรักนะครับ มีพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมา มีพลังงานไพ่ความคิดถึงความโหยหา หรือมีการที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งในความคิดไม่ได้ หรือเป็นพลังงานของไพ่คนอดีตที่ผ่านมา อาจจะมีคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญ การเฝ้ารอ การรอคอย ความทุ่มเท ความห่วงใย มีพลังงานการที่คุณเป็นคนที่ทำ บ่มเพาะกับความรู้สึก คุณเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายก็ได้นะ คุณเป็นคนที่ดูแลอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่เอาใจใส่เต็มที่มีพลังงานของไพ่ในความคิด แปดถ้วยเป็นพลังงานการเดินหันหลังจากลาจากความรู้สึกที่ยังรักใครสักคนหนึ่งอยู่ก็ได้นะ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์คุณ เป็นฝ่ายคุณที่อาจจะมีการที่มีปัญหาในเรื่องความรัก เป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยออกมาก็ได้ หรือการจับได้หรือการโป๊แตกว่าเขามีคนอื่นอยู่ในความรักในความสัมพันธ์ หรือเป็นฝ่ายเขาที่ปิดบัง หรือฝ่ายเขาที่ซ่อนเร้นกับสิ่งที่เขาทำไว้กับเราก็ได้นะ มีพลังงานคนที่เกิดวันอังคารก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่เดอะเฉลียดกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ต่างภาษาต่างวัฒนธรรมทุกคนมีขีดจำกัดแห่งความอดทน กับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยอดทนกับเขามามากพอแล้ว ในเส้นทางเดินในทุกก้าวเส้นทางเดินของคุณ คุณมองถึงอนาคตในวันข้างหน้าของคุณก้าวเดินผ่านเส้นทางและอุปสรรคนะครับ มีพลังงานการที่ในการเปิดใจของคุณ เพื่อให้ได้รับพลังงานที่สูงสุดที่สุดของทั้งหมดในความรู้สึกของคุณที่ได้พบเจอกับคนที่เข้ามาเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์ในช่วงนี้ครับที่มีการพบเจอกับความรักที่เข้ามาเติมเต็ม ความห่วงใยความผูกพัน ความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานการที่ในตอนเนี้ยมันเหมือนการที่ทำความเข้าใจการมองในทั้งสองรูปแบบในการมองในทั้งสองด้าน การชั่งใจนะ การค้นหาความจริงในตัวของคุณเองนะครับ คุณเป็นคนที่ค้นหาความจริงได้ด้วยตัวของคุณเองนะ มีพลังงานไพ่เดอะซาโดส เดอะโซวิโลนะครับ เป็นพลังงานแห่งความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเชื่อมต่อในจิตใจใต้สำนึกในตัวของคุณเอง ความเป็นทั้งหมดของคุณ พลังงานของธาตุที่เข้ามาในตอนนี้ของคุณก็ได้ เป็นพลังงานไพ่ความสุข ความสมหวัง ความอบอุ่นในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสนะความรักช่วงนี้เป็นยังไงนะครับของชาวธาตุลม มีพลังงานการที่อันนี้มีพลังงานการที่ได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นคู่คนที่คุ้นเคย เหมือนมีพลังงานของไพ่พรหมลิขิตนำพาพบเจอกับคนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมา ในสิ่งที่คุณกับเขาอาจจะต่างฝ่ายต่างรอซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างมาพบเจอในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการที่มีคนที่อาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์สำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ยังไม่หลุดพ้นออกจากผลการกระทำของคนเก่าๆคนเดิมๆที่ยังตัดกันไม่ขาดมีคนที่รู้สึกผิดมีคนที่รู้สึกเสียใจกับการกระทำที่ผ่านมาคิดถึงวันที่คุณเคยห่วงใยคิดถึงวันที่คุณเคยดูแลเขาคิดถึงวันที่คุณเคยทำทุกๆอย่าง เพื่อเขาช่วยเหลือและเกื้อกูลแก่เขาก็ได้นะครับอขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ Two of Cups นะ มีพลังงานการที่มีคนที่ยังคิดถึงในความรักกับอดีตที่ผ่านมา เป็นฝ่ายคนอดีตก็ได้นะ ที่คิดถึงวันดีๆ ที่คุณกับเขาเคยมองตาและรู้ใจ เคยหยิบยื่นสิ่งดีๆ เคยแคร์ถึงความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานไพ่สิบไม้เท้า ความทุ่มเท ความแบกภาระ ความรับผิดชอบ ชาวธาตุลมเนี่ยมีพลังงานของไพ่สิบไม้เท้าเนี่ยคนเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงนะ หรือกับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่ทิ้งภาระความรับผิดชอบไว้ให้กับเราก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่การติดต่อการสื่อสารจากคนแดนไกลก็ได้นะครับ ในตอนนี้มีการที่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งดีๆนะ มีพลังงานของไพ่เจ็ดถ้วยโอกาสความฝันความหวัง มีคนที่คิดถึงความฝัน มีคนที่คิดถึงความหวังที่เคยมีไว้กับคุณนะ ในตอนนี้หรือการที่กับอดีตที่ผ่านมามีคนที่มีตัวเลือกเยอะทางเลือกเยอะทางเลือกมากกับสิ่งที่เขาไปพบเจอ มันอาจจะไม่ใช่สำหรับเขาก็ได้นะ ในความรู้สึกลึกๆของเขา มันมีคุณคนเดียวที่เคยทำเพื่อเขาดูแลเขาทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่าง Eight of Cups เป็นพลังงานไพ่การกลับมารักตัวของเราเอง การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเอง หรือเป็นพลังงานการที่ในอนาคตอาจจะได้พบเจอโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ความเครียด ความกดดัน ความคิดเยอะ ความคิดมาก หรือคนอดีตที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเขาที่คิดเยอะ เป็นฝ่ายเขาที่สับสน เป็นฝ่ายเขาที่ลังเล เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงเรื่องราวที่มีคุณก็ได้ในวันที่ห่างไกลกัน มีคนที่อยากกลับมา take action กับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากทักทาย อยากติดต่อ อยากสื่อสารคนที่ห่างกันไปนะ มีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจน การยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไป การอยู่กับวันวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณ ความลับไม่มีในโลกนะครับ ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้า มีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจ มีคนที่อยากกลับมาชัดเจน มีพลังงานการแอบสืบแอบส่อง ความดื้อความรั้นความเอาใจใจกับสิ่งที่ผ่านมา มีคนที่ดื้อ มีคนที่รั้น มีคนที่ไม่ยอมซึ่งกันและกันก็ได้นะ หรือเป็นฝ่ายคนอดีตที่แอบสืบแอบส่องคุณอยู่เสียดายสิ่งที่คุณเคยห่วงใย สิ่งที่คุณเคยทุ่มเท สิ่งที่คุณเคยเอาใจใส่เขา มีพลังงานความพยายามประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ หรือเป็นพลังงานการที่ในวันที่คุณกับเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเหมือนการที่คุณกับเขาได้แบ่งปันกับความรู้สึก เคยช่วยเหลือเคยดูแลเคยห่วงใยมีคนที่คิดถึงคุณอยู่มีคนที่คิดถึงคุณหนักมากมีพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในเรื่องความรักอีกครั้งหนึ่งหรือการสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเทปัญหากับความรู้สึกลงสายน้ำไปแล้วก็ได้นะความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ นะมีพลังงานการเริ่มต้นในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีพลังงานการ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น กาลเวลาที่เนิ่นนานไป มีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้ก็ได้นะ มีพลังงานให้ความเจ็บปวดนะ ในตอนนี้มีคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณแล้วก็ได้นะ ในวันที่เขาไปพบเจอใคร ใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจนกับเขาไม่ได้จริงใจกับเขา หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขา หวังผลประโยชน์ในทุกๆอย่างกับของเขาก็ได้นะ เพราะมีพลังงานไพ่เจ็ดดาบเข้ามานะครับ คนที่ไม่ซื่อสัตย์ คนที่ไม่จริงใจ หรือคนที่ปกปิด หรือคนที่ซ่อนเร้น หรือคุณเคยเรียนรู้กับพฤติกรรมและการกระทำ หรือคุณรู้ถึงความคิดของเขา คุณรู้ถึงคำพูดโกหก คำพูดไม่จริงของเขาด้วยก็ได้ คุณอ่านใจเขาได้ คุณอ่านความคิดของเขาได้ คุณรู้ทุกๆอย่างในตัวของเขาเองนะครับ มีพลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้า การปิดกั้น การบล็อก การมีกำแพง การบล็อกการติดต่อ การสื่อสารกันไป ในวันที่ไม่มีคุณเหมือนขาด The Empress คนที่เคยเกื้อกูล คนที่เคยเกื้อหนุน คนที่ห่วงใยเขาเหมือนแม่ดูแลลูก ความอบอุ่น ความเติมเต็ม ความเป็นครอบเป็นครัว คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยร่วมกัน เคยวางแบบแผน เคยวางเป้าหมาย เก้าเหรียญโสดสวย รวยหล่อในแบบของคุณ ความเป็นอิสระ ความมั่นใจ คุณเป็นคนที่หลักการความก้าวหน้า คุณเป็นคนที่มองโลกในสิ่งต่างๆด้วยความเป็นจริงและความชัดเจนในตัวคุณเองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือความเป็นจริงที่คุณมองอยู่ในปัจจุบันของคุณนะ มีพลังงานการที่เดอะชริอตมีพลังงานไพ่เด็กถือไม้เท้า หรือกับสิ่งที่ผ่านมาปัญหาคุณได้โยนกับปัญหาออกไปแล้วก็ได้นะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆ เปลี่ยนโชคชะตา เปลี่ยนสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามา อดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึง หรือมีคนที่คิดถึงห้วงเวลาดีๆที่มีคุณที่อยู่เคียงข้างเขาก็ได้นะ เพราะมีพลังงานไพ่ Two of Cups นะครับ เป็นพลังงานการที่ ในตอนเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาใช้วันเวลาหรืออยากอยู่ในทุกห้วงวันเวลาที่มีคุณก็ได้นะเหมือนเขาไปอธิษฐานขอพรหรือมีการที่ยังมีสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดมีการปิดกั้นมีการบล็อกหรือคุณไม่อยากที่จะเสียใจอีกไม่อยากที่จะผิดหวังอีกคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูถึงสถานการณ์ว่ากับอดีตคนอดีตเขาจะกลับมาในรูปแบบไหนเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แค่ไหนในคำพูดใครก็พูดได้แต่การกระทำในสิ่งที่ลงมือทำจะเป็นเครื่องพิสูจน์การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ Eight of Pentacles นะครับเป็นพลังงานการเริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆมีคนที่อยากไขว่คว้าโอกาสดีๆที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญความมั่นใจความที่ นิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเรา ในตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่นิ่ง เป็นฝ่ายเราที่ไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ก่อนคุณอาจจะเคยขอโทษเขาก่อน เคยงอเขาก่อน เคยทำทุกๆอย่างเพื่อเขาก่อน แต่ตอนนี้เหมือนคุณไม่แคร์กับความรู้สึก กับสิ่งที่ผ่านมา เราเจ็บมามากแล้ว เราเสียใจมาเยอะแล้ว ในตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่นิ่ง เป็นฝ่ายเราที่มีพร้อมทุกๆอย่าง ในตัวของเราเองนะ เป็นพลังงานการที่เก่งเก่งในเรื่องการวางแบบแผนในเรื่องการเงินนะครับ ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะ อ่ะขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุลมนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุลมมีพลังงานไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย อาจจะมีการที่เราอยากที่จะมอบถ้วยแห่งความรู้สึก หรือเราอยากที่จะมอบหัวใจดวงนี้ให้กับคนที่รู้ค่า ให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าในหัวใจซึ่งกันและกัน คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่ช่วยเหลือ คอยสนับสนุน คอยเกื้อกูล คอยเอาใจใส่ มีพลังงานไพ่ดีแห่งแมน ความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจ หรือมีพลังงานการที่มีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้ เขาคิดถึงคุณมากก็ได้นะ มีพลังงานไพ่สามดาบ มีอาจจะมีการที่ตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามก็ได้ หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สาม มีพลังงานไพ่ความเจ้าชู้ ความไม่จริงใจ หรือการที่พบเจอกับคนที่เจ้าชู้ในช่วงนี้ก็ได้นะ เพราะมีพลังงานไพ่เก้าถ้วยนะครับ หรือมีพลังงานคนที่รักเพศเดียวกัน หรือในวันที่เขาไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้เติมเต็มสำหรับเขา มีพลังงานของไพ่ห้าถ้วยนะครับ เป็นไพ่ของความเสียใจ ความเสียดายมีคนที่แคร์กับความรู้สึกในตอนนี้ของคุณ เขาไม่น่าที่จะทำให้ความรู้สึกของคุณต้องพัง เพราะเขาคนนั้นเลยก็ได้นะ ในตอนเนี้ยเหมือนกับความรู้สึกที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวัง ให้คุณเสียใจ มีคนที่อยากกลับมาพูดคำว่าขอโทษขอโอกาส มีพลังงานไพ่ความคิดเยอะ King of Cup ราชาถือถ้วย ถ้วยแห่งความรู้สึก ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่คิงถ้วย ความเอาใจใส่ ความดูแล หรือมีพลังงานการดูแลคอย take care คอยเอาใจใส่ หรือมีพลังงานพ่อไม้แม่ไม้หรือเป็นคนที่กลับเข้ามาเอาใจใส่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่กัลยาณมิตร คนที่เคยช่วยเหลือ คนที่คอยเกื้อกูล คนที่คอยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานไพ่ The Hermit Wheel of Fortune โชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะ เป็นพลังงานของไพ่ The Hierophant มีพลังงานของไพ่การ Move on หรือคนคนนี้อาจจะเคยผิดหวังในเรื่องความรักมาเหมือนคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่ Death จบเลิกราพ่อไม้แม่ไม้เป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้มีคนที่รู้สึกถึงความพลัดพราก มีคนที่รู้สึกถึงความผิดหวัง มีคนที่รู้สึกถึงความเสียใจในวันที่ไม่มีคุณที่อยู่เคียงข้างเคียงคู่เขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จ ในตอนนี้มีคนที่มีความเป็นความสำเร็จหรือความมีชื่อเสียงในตัวตนของเขาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ในตอนนี้อาจจะมีการสำหรับบางท่านอาจจะได้พบเจอโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่เป็นผู้ใหญ่แนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันหรือด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงแห่งรักโชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มา พบเจอนะเออเหมือนการการที่ได้มาเรียนรู้ได้มาพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ คุณอาจจะไม่รีบร้อนกับคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์แล้วก็ได้นะ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักมาก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่รู้ว่าคุณนะเคยผิดหวังเคยเสียใจเคยเศร้ากับเรื่องความรักมา เป็นฝ่ายเขาที่แอบมองเป็นฝ่ายเขาที่ดูแลอยากเข้ามาดูแล หัวใจของคุณก็ได้นะครับ มีคนที่อยากเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือคนอดีตที่ผ่านมาของคุณ เป็นฝ่ายเขาที่ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้ มีพลังงานไพ่ความเสียใจ ความเศร้าความทุกข์ความเสียใจ ในตอนนี้ของคุณคนคนหนึ่งก็ได้นะ ที่ยังคิดถึงคุณอยู่ที่คิดถึงคุณหนักมาก ที่ยังเอาคุณออกจากความคิดที่ยังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้นะเออในตอนเนี้ยมีพลังงานการที่กลับมาคิดในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาตื่นรู้ ในวันนั้นเขาไม่น่าที่จะใช้อารมณ์ในชั่วครั้งชั่วคราวของเขาไปก็ได้นะ ในวันที่เขากลับมาทบทวน ในวันที่เขากลับมาคิดได้ เขาขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาไปก็ได้นะครับ ขอดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ The Magician นะ เป็นพลังงานไพ่คนที่มี คำพูดคำจาที่มีเสน่ห์ในตัวคุณเองนะ ในตอนนี้มีคนที่อยากวนกลับ มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Fool นะ เป็นพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงานบันเทิงงานฟรีแลนซ์ได้นะครับ หรือการที่ในวันที่ไม่มีคุณเหมือนเขาไม่มีอนาคต หรือการที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขานะ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands แปดเหรียญ เป็นพลังงานการที่อาจจะพบเจอกับคนที่อยู่ในสายงานเดียวกับคุณ หรือพบเจอกันในการเดินทางก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการที่คนที่เข้ามาเอาใจใส่ คนที่เข้ามาห่วงใย คนที่เข้ามาคอยดูแลซึ่งกันและกัน Eight of Wands เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นที่ดีนะ เป็นพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญ Queen of Cup มีพลังงานไพ่ Nine of Pentacles คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงานลงการลงทุน หรืองานที่ เป็น งานบันเทิงก็ได้นะครับ ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่มีคนที่รอคอยคุณอยู่ให้เปิดโอกาสให้กับเขาได้พูดคุยกับคุณ ได้ทักทายได้สานสัมพันธ์ในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะ The Lover มีพลังงานไพ่ความเสมอต้นความเสมอปลาย ทุกสิ่งทุกอย่างคือความทุ่มเท มีคนที่อยากร่วมใช้ อนาคตกับคุณหรืออยากที่อยู่ในวันเวลาที่เป็นความสำเร็จในทุกห้วงวันเวลาและความสำเร็จที่คุณกับเขาวางเป้าหมายด้วยการมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบคนที่ห่างไกลกันคนที่ต่างกันโดยระยะทางอยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์หรือการ take action อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะหรือคนจากแดนไกลที่คุณจะได้พบเจอกับคนคนหนึ่งก็ได้นะครับมีพลังงานไพ่ความเสียใจการเดินถอยห่างออกมากับความรักความสัมพันธ์ในวันที่คุณถอยห่างออกมากับเขาคนนั้นมีคนที่เสียใจมีคนที่เสียดายมีคนที่โหยหาคุณอยู่นะมีพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดไม่ขาดนะครับเป็นพลังงานไพ่ความรักที่คุณเคยมอบให้เขาเขาอยากกลับมา ถือถ้วยแห่งความรู้สึกของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งโอกาสแห่งการเริ่มต้นเขาอยากกลับมาขอโอกาสขอโอกาสครั้งเนี้ยเป็นโอกาสที่เขาจะไขว่คว้าโอกาสเขาจะชัดเจนกับคุณนะเขาจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวของเขาเองนะในตอนนี้มีคนที่อยากเดินหน้ามีคนที่อยากไปพร้อมๆกับคุณนะครับเป็นพลังงานการที่ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้กลับมาเรียนรู้หรือการที่ได้เรียนรู้ในความรักความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะอ่าขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ ลมกุมภ์ตุลเมถุนนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำนะครับมีไพ่ของ Wheel of Fortune ทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับทุกการกระทำทุกการที่ทำไว้นะมีพลังงานไพ่สิบถ้วยความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวหรือมีพลังงานการที่ความเอาใจใส่ครอบครัวที่เป็นปัจจุบันของคุณก็ได้เดอะซันความสุขความสมหวังเป้าหมายแห่งชัยชนะเป้าหมายแห่งความสำเร็จความมีชื่อเสียงความโดดเด่นในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่แปดเหรียญนะความที่จะมีการที่คนคนหนึ่งกลับเข้ามาเหมือนคอย support เหมือนคอยดูแล ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับมีพลังงานไพ่หนึ่ง เด็กถือเหรียญเป็นพลังงานของการที่เริ่มต้นใหม่นะอาจจะมีการที่มีความสุขได้ของขวัญได้ของใหม่ๆก็ได้ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในความคิดของคุณนะครับเป็นพลังงานการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงหรือความไม่เข้าใจหรือมีคนที่มีปัญหากันอยู่ก็ได้นะหรือมีการที่คนคนหนึ่งอยากให้คุณปลดบล็อกให้กับเขาได้กลับเข้ามาทักทายในความรักในความสัมพันธ์ดีไฮพิเทศความลับการปกปิดการซ่อนเร้นความว้าวุ่นความกังวลใจมีคนที่ว้าวุ่นมีคนที่กังวลใจมีคนที่เสียคุณไม่ได้นะมีพลังงานของไพ่ The Lovers ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเป็นพลังงานการกลับมามองในตัวของเราเองนะการกลับมาดูแลการกลับมารักตัวเอง King of Swords นะครับ เป็นพลังงานแห่งการที่คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมาเยอะ คุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องประสบการณ์ความเจ็บปวด แต่คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ คุณเผชิญหน้าทุกปัญหา แก้ไขทุกปัญหาในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่การที่มองไปข้างหน้านะ การเริ่มต้นใหม่หรือมีพลังงานคนที่อายุน้อยกว่ากัน เป็นไพ่เป้าหมายแห่งเส้นทางแห่งชัยชนะของคุณ มีพลังงานไพ่สิบดาบนะ มีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมลัคนากุมนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The World นะครับ การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตัวของคุณเองนะ เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมา ประสบการณ์ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น ประสบการณ์ทำให้คุณเติบโตขึ้นนะครับ เป็นพลังงานการที่เราจะอยู่ในทุกห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของเรานะ เราจะมีความสุขที่อยู่กับตัวของเราเองนะ ในตอนนี้เหมือนกับการที่มีโชคชะตาหรือจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกัน ได้มาเรียนรู้ ได้มาสร้างอนาคตความเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันนะครับ ของชาวธาตุ ลมกุมตุลเมถุนนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ